5 แท็บเล็ตนะคะที่น่าซื้อในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2025 นี้นะคะ จะมีรุ่นไหนบ้างนะคะ มีทั้งรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวเร็วๆนี้เลยค่ะ แล้วก็รุ่นที่เปิดตัวมาสักพักแล้ว แต่ยังคงเป็นรุ่นที่น่าซื้ออยู่ วันนี้แอมรวบรวมมาให้ทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกัน เดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สำหรับรุ่นแรกนี้นะคะก็คือรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วเลยนะคะ ก็คือวันนี้ที่เราถ่ายกันคือเดือนสิงหาคมค่ะ รุ่นนี้เปิดตัวเมื่อเดือนกรกฎาคม 68 สำหรับ OPPO Pad SE นั่นเอง ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นแท็บเล็ตที่น่าใช้งานมากๆ เพราะว่าเป็นแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับความบางเบาพกพาง่ายค่ะ มาพร้อมกับแบตที่อึดมากๆ แล้วก็ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์โทรเข้าโทรออกสามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้นะคะ ก็คือรองรับการ standby การใส่ซิมนั่นเองค่ะ โดยสเปคของรุ่นนี้ที่เปิดตัวออกมานะคะ จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 11 นิ้ว อัตรา refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ 90 Hz ค่ะ ความสว่างอยู่ที่ 500 นิตซึ่งถือว่ากำลังดีมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ในเรื่องของการถนอมสายตาด้วย โดยสเปคที่มาพร้อมกับเครื่องนี้นะคะ จะใช้ชิปเซตเป็น Helio G100 และด้วยความที่เขาเป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในปี 2025 นะคะ ก็จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ AI ที่ค่อนข้างจัดเต็มค่ะ เหมาะทั้งในด้านของงานเอกสาร แล้วก็การใช้งาน AI อย่าง Google Gemini ด้วยนะคะ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยรองรับการใช้ Gemini Live นะคะ สามารถเปิดตัวกล้องใช้งานร่วมกับเขาได้ทันทีเลย แล้วก็ในด้านของงานเอกสารเองเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายฟีเจอร์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดเอกสารใหม่ค่ะ การแปลเอกสารหรือว่าช่วยเรียบเรียงเอกสารให้มันมีความทางการมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมทั้งถ้าใครนะคะที่สนใจแท็บเล็ตเครื่องนี้ เพื่อให้น้องๆนะคะที่เป็นเด็กๆเนี่ยมาใช้งานร่วมกับเรานะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีโหมดที่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเข้าไปควบคุมจำกัดการใช้งานของตัวแท็บเล็ตให้เหมาะสมกับการใช้งานของน้องๆได้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยไม่ควรใช้งานหน้าจอนานมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แอมได้บอกไปนะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่อึดค่ะ ความจุแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 9,340 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จไฟกลับค่ะ แอมรู้สึกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างสมดุล เพราะว่าแบตเตอรี่ให้มาเยอะแล้วนะคะ การชาร์จเนี่ยก็ชาร์จค่อนข้างเร็วด้วย เพราะว่าให้ชาร์จเร็วมาอยู่ที่ 33 วัตต์นั่นเอง โดยราคาของรุ่นนี้ในปัจจุบันนะคะ ถ้าซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ ก็จะเห็นหลากหลายช่วงราคาเลย อันนี้แล้วแต่สเปคด้วยค่ะ จะมีตั้งแต่ช่วงประมาณ 5,500 บาท ไปจนถึงประมาณ 6,800 บาทราวๆนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้เลย ว่าอยากได้แรมและรอมอยู่ที่ความจุเท่าไหร่ค่ะ มาต่อกันที่รุ่นที่ 2 ค่ะ รุ่นนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทาง NotebookSPEC เนี่ยซื้อมารีวิวกันเองด้วยสำหรับ Redmi Pad 2 เพิ่งรีวิวไปสดๆร้อนๆเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากเน้นในด้านของความบันเทิง อยากได้แท็บเล็ตที่ราคาไม่แรงมากจนเกินไปเอาง่ายๆ ราคาค่อนข้างถูกแหละ แต่ว่าสเปคเนี่ยคุ้มค่าต่อการใช้งานนะคะ ตัวนี้เปิดตัวมา 6,999 บาทนะคะ แต่ว่าในหน้าออนไลน์ปัจจุบันเนี่ย 5,000 เนี่ยก็มีให้เห็นได้ในช่วง flash sale อยู่เหมือนกันค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้ม ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะซื้อจากร้านไหนนะคะ แอมก็มีร้านแนะนำที่แอมซื้อเอง แนบไว้ให้เป็นลิงก์ด้านล่างอยู่ด้วย ก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้ค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะสิ่งที่แอมประทับใจในแง่ของการใช้งานเลย คือแอมรู้สึกว่าเขาทำในด้านของความบันเทิงได้ดีมากๆ อย่างที่บอกเลยนะคะ ก็คือตัวนี้จุดเด่นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 2.5K ค่ะ ก็จอค่อนข้างสวยเลยนะคะ แล้วความสว่างก็ดีอยู่ที่ 600 nit ค่ะ อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 90 Hz จอค่อนข้าง smooth ดีมากๆ รวมทั้งในด้านของความบันเทิงเนี่ยก็จะมีในเรื่องของลำโพงมาควบคู่กันด้วยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ จะให้ทิศทางของเสียงที่ค่อนข้างดีมากๆ แล้วเสียงก็ค่อนข้างดังมากด้วยขณะที่เราใช้งานค่ะมาพร้อมกับชิปเซตนะคะ อย่างตัว Helio G100 เช่นเดียวกันค่ะ ก็ถือว่าเร็วแรงลื่นไหลในด้านของความบันเทิงนะคะ เล่นเกมออนไลน์ทั่วๆไปก็ทำได้ดีค่ะ และแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 9,000 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์ ซึ่งถ้าให้ทิ้งเป็นข้อสังเกตนะคะ ส่วนตัวของแอมคิดว่าใช้เวลาในการชาร์จค่อนข้างนานสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้เร็วเหมือนรุ่นอื่นๆที่ชาร์จตั้งแต่ 30 วัตต์ขึ้นไปค่ะ ต่อมานะคะรุ่นที่ 3 อันนี้เป็นรุ่นที่แอมชอบมากๆนะคะ ก็คือ Redmi Pad Pro ค่ะ คือต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เปิดตัวไปเมื่อประมาณกลางปี 67 ก็คือปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าสเปคโดยรวมแอมถือว่ายังเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าตอนที่เปิดตัวออกมาเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทประมาณ 10,000 อะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ในปัจจุบันที่แอมได้เช็คในหน้าออนไลน์เนี่ยประมาณ 6,800 บาท มีให้เห็นเช่นเดียวกันแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีรีวิวค่อนข้างเยอะสำหรับร้านนี้นะคะ โดยสเปคที่ราคาอยู่ช่วงประมาณ 6,800 บาทเนี่ยจะเป็นสเปคที่เป็นแรม 6 นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นที่น่าสนใจของเขาเลยก็คือเป็นแท็บเล็ตที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ ซึ่งทั้งหมด 5 รุ่นที่แอมนำมาแนะนำในวันนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดก็คือ 12.1 นิ้วค่ะ รวมทั้งรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 2.5K นะคะ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 เฮิรตซ์จอสวย จอ smooth ลื่นไหลมากๆค่ะ ในด้านของความบันเทิงรุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมแน่นอนนะคะ เพราะว่ารองรับระบบภาพที่เป็น Dolby Vision ค่ะ มีลำโพงมาให้ทั้งหมด 4 ตัวทิศทางเสียงดี และรองรับระบบเสียงนะคะที่เป็น Dolby Atmos ด้วย นอกจากนี้นะคะ รุ่นนี้ยังมีความครบเครื่องที่มากขึ้นกว่าเดิมอีกตรงที่รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปเซ็ตที่ค่อนข้างเร็วแรง อย่างตัว Snapdragon 7s Gen 2 นะคะ ในด้านของการเล่นเกมทำได้สบายๆ หายห่วง พวกเกมออนไลน์ทั่วๆไป บนเครื่องนี้สามารถเล่นได้แบบลื่นไหลมากๆนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยยังรองรับอุปกรณ์เสริมอื่นๆ อย่างเช่นตัวคีย์บอร์ด แล้วก็ตัว Redmi Smart Pen ฉะนั้นในด้านของการทำงานหรือว่าในด้านของการวาดเขียนเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันค่ะความจุแบตเตอรี่เองก็ถือว่าให้มาเยอะเลยทีเดียวค่ะ อยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์นะคะ ใช้งานยาวๆ สบายๆ รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รุ่นที่ 4 ค่ะ รุ่นที่ 4 รุ่นนี้นะคะจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากได้ความเป็น Ecosystem ของทาง Samsung หรือว่าเดิมทีตัวเองเนี่ยใช้ Samsung อยู่นะคะ อยากได้แท็บเล็ตมาใช้งานคู่กันที่ราคาไม่แรงมากจนเกินไป ไม่เกิน 7,000 บาทนะคะ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าเปิดตัวมาในช่วงปลายปี 2023 แต่ว่าสเปคในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะสำหรับตัว Samsung Galaxy Tab A9 Plus นั่นเองค่ะ โดยรุ่นนี้จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 11 นิ้วค่ะ แล้วก็ตัวลำโพงของเขาเองเนี่ยก็มีมาให้ 4 ตัว ฉะนั้นตอบโจทย์มากๆในด้านของความบันเทิงนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาเองก็คือการมาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องที่สวย และน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยดีมากๆ พกพาไปไหนมาไหนสะดวกนะคะ มาพร้อมกับชิปเซตอย่างตัว Snapdragon 695 ที่ก็เร็วแรงมากๆ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเองเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ลื่นไหลอยู่ค่ะ มาพร้อมกับแรมอยู่ที่ 8 GB หน่วยความจำภายในอยู่ที่ 128 GB นั่นเอง ซึ่งราคาของรุ่นนี้ในปัจจุบันนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทนะคะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นที่ไม่รองรับการใส่ซิมนั่นเอง ถ้าเป็นรุ่นที่รองรับการใส่ซิม 5G เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ 8,000 บาทค่ะ รุ่นสุดท้ายนะคะที่แอมนำมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แอมต้องบอกเลยว่าแอมชอบมากๆค่ะ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อพฤษภาคม 68 นะคะ ไม่นานนี้เองสำหรับ Honor Pad X9a ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์หลายด้านมากๆ ความบันเทิงก็ได้ ในแง่ของการทำงานก็ได้ค่ะ หรือว่าการใช้งานโซเชียลทั่วๆไป ตัวเครื่องก็ทำงานได้ลื่นไหลมากๆค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 11.5 นิ้วค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ 2.5K แล้วก็อัตรา refresh rate ที่ค่อนข้างสูงอยู่ที่ 120 Hz จอสวย smooth ลื่นไหลมากๆเลยค่ะ ในด้านของความบันเทิงเนี่ยตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่านอกจากจอสวยแล้ว ตัวนี้มีลำโพงมาให้ 4 ตัว ทิศทางของเสียงดีมากค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความดังลำโพงเนี่ยดังมากๆ คุณสามารถเพิ่มระดับความดังของลำโพงเนี่ยให้สูงถึง 100% แบบกระหึ่มกระหึ่มเนี่ยได้ด้วยนะคะ รวมทั้งในแง่ของการพกพานะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวเครื่องที่บางมากๆ พกพาได้ง่ายค่ะ มีอุปกรณ์เสริมให้สามารถใช้งานร่วมกันได้นะคะ โดยตัวนี้เนี่ยรองรับการใช้งานร่วมกับตัวปากกาตัว Honor Choice นะคะ ซึ่งถ้าใครที่อยากวาดเขียนด้วยนะคะ ปากกาตัวนี้ก็รองรับแรงกดอยู่ที่ประมาณ 4,096 ระดับเลยค่ะ และแน่นอนว่าเป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่ประจำปี 2025 ฟีเจอร์ที่พลาดไม่ได้เนี่ยก็คือการใช้งานร่วมกับ AI ค่ะ ตัวนี้เราสามารถใช้งาน AI ได้หลากหลายมากๆ ยกตัวอย่างเช่นฟีเจอร์ Voice to Text ค่ะ ที่คุณสามารถแปลงเสียงของเราเนี่ยที่เป็นภาษาอะไรก็ได้เนี่ยให้กลายเป็น text ได้ด้วย ซึ่งจะเหมาะมากๆสำหรับสายทำงานที่มีเพื่อนร่วมงานเป็นต่างชาติ หรือจะต้องไปประชุมกับองค์กรที่เป็นต่างชาติ แล้วต้องการให้ถอดสคริปต์ออกมาเป็นภาษาไทย ตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้สามารถทำได้ภายในตัวเครื่องโดยที่ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเลยค่ะ แล้วก็ในแง่ของการใช้งานแบตเตอรี่เองนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ยาวนานประมาณนึงค่ะ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 8,300 มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 35 วัตต์นะคะ โดยราคาเปิดตัวของรุ่นนี้ที่เปิดตัวมาตอนแรกเลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,400 กว่าบาทค่ะ แต่ว่าแอมลองเช็คในหน้าออนไลน์ปัจจุบันนะคะทุกคน เมื่อบวกกับโค้ดส่วนลดไปแล้วเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 6,999 บาทค่ะ ซึ่งก็ไม่เกิน 7,000 บาทพอดีพอดีมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสำหรับแท็บเล็ตทั้ง 5 รุ่นที่ราคาไม่เกิน 7,000 บาทที่แอมรวบรวมมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะคะ โดยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจรุ่นไหนเนี่ยอยากดูสเปคเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อเนี่ยแอมก็มีทำเป็นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วด้วย สามารถเข้าไปดูสเปคเพิ่มเติมได้เลยว่าเหมาะสมในแง่ของการใช้งานกับเราอย่างไรบ้างค่ะ แล้วก็มีรีวิวเพิ่มเติมบางรุ่นในช่องของเราด้วย ก็สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้เลย ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย สวัสดีค่ะ